หนุ่มหล่อคนนี้บ้างแต่เขาไม่ได้มาคนเดียวแต่ว่ามาเป็นคู่นะคะสำหรับหนุ่มไม้แล้วก็หนุ่มอาโปของเรานะคะ ต้องบอกว่าคู่นี้คือแบบ
เสียงเป็นอะไรเตยถามว่าเสียงเป็นอะไร
ความแบบ นิดนึงนิดนึงนิดนึงพอพูดถึงความฮอตก็คือแบบงานอีเวนต์ก็มียอด IG ก็พุ่งนะคะ แถมคราวก่อนเนี่ยงานครั้งก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยควงคู่กันรับรางวัลนะคะจาก GQ Man of the Year ด้วยปี 2022 ซึ่งแบบงานนั้นก็คือมีคนในวงการบันเทิง
อืม
แล้วก็จากสาขาต่างๆ ได้รับรางวัลมากมายเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีพี่หนุ่มกรรชัยด้วย
อืม
คราวนี้เราก็เลยเหมือนได้เห็นโมเมนต์คือแฟนคลับเคยบ่นว่าอยากเห็นมายอาโปแบบเจอกับพี่หนุ่มกรรชัยสักครั้งจังอะไรอย่างนี้
อ่า
ปรากฏเขาก็เจอกันในงานนี้ก็คือแบบอยู่ก็แบบพูดคุยกันถูกคอ
จ้ะ
คราวนี้แบบพี่หนุ่มก็เหมือนไปออกในเป็นพิธีกรในรายการข่าวตอนเที่ยง ก็เหมือนพูดในรายการว่าแบบเพิ่งได้เจอมายอาโปน้องสองคนน่ารักมาก
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยเหมือนแซวๆถามๆว่าแบบมาเล่นละครช่อง3ไหม
เออ
แน่นอนเราไปเจอสองหนุ่มก็ต้องไปถามกันหน่อยว่าพอจะมีโอกาสได้เห็นบนหน้าจอช่อง3บ้างไหมคะ
เริ่มแล้วว่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เยอะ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 
เริ่มแล้ว เยอะครับเยอะเยอะเยอะ
พวกเราก็เตรียมเพลงเตรียมของขวัญให้กับทุกๆคน
ทุกคนกรุณาแพนไป AR ทั้งสองท่านตาแบบว่าดุ เครียดอะไรล่ะครับเตรียมเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างแล้วก็เตรียมความสนุกซึ่งลำดับความสนุกก็
อืม
น่าจะแน่นเพราะถ้าเป็นผมเองผมก็ถ้าเป็นในฐานะคนไปดูก็คงมีความสุขมากดีใจได้เจอพี่หนุ่มพี่หนุ่มคือหนึ่งในไอดอลของผมพี่หนุ่มเป็นคนที่แบบ
ใช่ ใช่ เห็นมาตั้งแต่แบบนานมากอ่ะแล้วเขาอ่ะทำงานดีมาทั้งชีวิตเลยอ่ะ
ใช่
เขาเลือกงานที่ดีและเหมาะสมกับเขามาตลอดเลย
ครับเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่ง
ใช่คือมันเป็นโต๊ะอย่างนี้แล้วเรานั่งตรงข้ามกันแล้วพอพี่หนุ่มเขาเห็นเขาก็แบบจำได้อย่างเงี้ยเฮ้ยนี่ไมโปนี่เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอมาถ่ายรูปกันหน่อย
เขาบอกว่ามีคนบอกว่าอยากให้เจอกันแล้วไม่ได้เจอกันสักทีวันนี้ได้เจอแล้วอะไร
ใช่วันนี้ได้เจอแล้วเดี๋ยวต้องบอกแบบ ทุกๆคนหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีการแบบว่าชวนไปร่วมงานที่ช่อง3อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วทำ Be On Cloud ทำงานได้กับทุกที่
ครับ
เราต้องบอกว่าคือถ้าเวลาเหมาะสมบทเหมาะสมหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเนี่ยก็ได้ร่วมงานกันแน่นอนก็อย่าว่าแต่มาจีบเลยฮะตอนนี้โปรเจกต์ในค่ายของ Be On Cloud ก็เยอะมากเหมือนกันปีหน้าเรายิ่งมีเด็กๆมาใหม่ด้วยก็ต้องรอติดตามกันว่าเดือนมกราคมเราจะ ประกาศ line up อะไรออกมาบ้างอยากให้พี่หนุ่มชวนมาเหมือนกัน
เรากล้า
ใช่ชวนได้นะครับ
เราถ้าเขาชวนมาเรากล้าไปออกไหมเพราะหลายคนบอกว่ากลัวไม่กล้าคุยกับพี่หนุ่ม
ไม่นะพี่หนุ่มน่ารักพี่หนุ่มน่ารักพี่หนุ่มน่ารัก
น่ารักมากใช่
พี่หนุ่มเป็นคนแบบที่เก่งถาม
เอาเราก็กั้นความลับเก่งเหมือนกัน
<laughs> เราก็จะผัดกันหยิกมือว่าแบบเฮ้ยอย่านะ
เราก็ กั้นเก่งเหมือนกัน
ใช่ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันเหมาะสมแล้วก็ค่ายเรา Be On Cloud ทำงานได้ทุกค่ายอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเกิดว่าทุกอย่างลงตัวก็ยินดีมากๆอยากให้ชวนมาจริงๆรอดูในอนาคตว่าถ้าเกิดว่าจัดสรรเวลาได้อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีเพิ่มเติมแต่ตอนนี้คือโปรเจกต์พวกเราคือเยอะมากรวมถึงน้องๆในค่ายด้วยแล้วที่กำลังจะเข้ามาใหม่อีกเยอะมากอ่ะครับแต่ที่สำคัญคือตอนนี้เรามีคอนเทนต์ของ
ใช่
Be On Cloud ไปตามดูกันได้
ใกล้วันเกิดพี่ไมค์แล้วค่ะ 5 มกราค่ะจะมีโปรเจกต์ทำอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
ครับ
5 มกราคมวันเกิด
5 มกราคมวันเกิดเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ของผมมายภาคภูมิใช่ไหมครับจริงๆมีจัดเขาเรียกว่าอะไรร่วมชวนกันไปทำบุญวันที่
ครับ
7 มกราคมครับก็มีประมาณ
อืม ครับผมสาธุ
500 คนอย่างเงี้ยครับที่เขาเป็นเหมือน
ครับ
ลงชื่อใน list อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมว่าการที่ได้เจอกันการที่ได้ทำงานร่วมกัน เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนของขวัญกันแล้วแหละเพราะว่าคือเหมือนที่เคยพูดมากันมาตลอดแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มายอ่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้คนที่ร่วมงานกับเราแล้วมัน เหมือนมันเข้าขากันมากขนาดนี้จะคือใครก็รู้สึกว่า ถ้าพูดถึงของขวัญของปีนี้รวมถึงปีหน้าก็น่าจะเป็นพี่มายและทีม Be On Cloud เลยของโปนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
อวยพรกันและกัน
ก็ ครับขอให้
ครับ
อยู่ด้วยกันไปนานๆ
ครับผม
ครับแล้วก็ เติบโตไปด้วยกัน
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันแบบว่า มันยากมากที่จะทำได้แต่ว่าเฮ้ยร้องไห้ไหม
ร้องไห้มองอยู่มองอยู่มองอยู่
ครับก็นั่นแหละเติบโตไปด้วยกันสร้างความสุขให้กับทุกๆคนไปด้วยกันครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ก็ขอให้โบมีความสุขมากๆในทุกๆวัน
ครับ
อย่างที่พี่อยากให้ทุกคนมีเหมือนกันแล้วก็ขอให้
ครับ
ใครมา เนี่ย
ครับ
ขนลุกอีกแล้วเนี่ย ขอให้โปรแซวพี่น้อยลงนะครับ แล้วก็สร้างความสุขให้ทุกคน
ครับ
ไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ครับ จริงไงครับ
แล้วก็สิ่งที่อวยพรพี่มาก็ขอให้โปรได้รับเหมือนกัน
ครับแล้วก็ครับ
ครับ
ส่งให้กับทุกๆคนแฟนๆนะครับ
บาย